สวัสดีค่ะ นักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองในเรื่องตัวการันนะคะ ในเรื่องของหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ เราไปดูกันต่อไปนะคะ ในเรื่องของคำที่มีตัวการัน ตัวการันคืออะไรนะคะ ตัวการันก็คือพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่นะคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตจะอยู่เหนือพยัญชนะ หรือพยัญชนะและสระ ส่งผลให้ตัวอักษรเหล่านั้นจะไม่ออกเสียงนะคะ จะไม่ออกเสียงต่อเต่า อย่างเช่นคำว่าคำว่าการันนะ จะไม่ออกเสียงต่อเต่า เพราะว่ามีตัวทัณฑฆาตกำกับไว้ ตัวทัณฑฆาตนั่นก็คือตัวการันนะ เครื่องหมายทัณฑฆาตก็คือตัวการันนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าลิฟนะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าลออีบอลิฟ เห็นไหมคะ แต่เวลาเราเขียนเราจะเขียนว่าลออีฟอตอเต่าการันนะคะ นั่นก็คือหมายความว่าตัวตอเต่ากับตัวการันนี่เราจะไม่ออกเสียงนะคะ ต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอเต่าบวกตัวการันนะคะ นั่นก็คือจะไม่ออกเสียงตอเต่า เพราะว่าเป็นตัวการัน นั่นก็คือมีตัวการันมากำกับอยู่บนตัวตอเต่านะคะอ่ะดูค่ะตัวการันสามารถแบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าแพทย์ เห็นไหมคะ คำว่าแพทย์ก็คือมียอยักษ์การันเพียงตัวเดียว คำนี้คำว่าเสิร์ฟ รอเรือการันนะ ดวงอาทิตย์ ดวงคำว่าอาทิตย์นะ คำว่าทิศก็จะมียอยักษ์การัน คอนเสิร์ต ก็จะมีรอเรือการัน อันนี้ไม่ใช่รอเรือต่อเต่าการันนะคะ ถ้ารอเรือต่อเต่าการัน ตัวการันต้องไปอยู่หลังต่อต่อเต่านะคะ แต่ตัวนี้คือตัวรอเรือการันตัวเดียวนะคะ นะ แล้วเราจะสังเกตได้เลยว่าคำเหล่านี้คำว่าเสิร์ฟ คำว่าคอนเสิร์ตนะคะ เป็นคำที่อยู่ในคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยนะคะ เราสามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะ ดูค่ะต่อมาข้อที่สอง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะมากกว่าหนึ่งตัว อย่างเช่นคำว่าคณิตศาสตร์ อ่ะนักเรียนดูคำว่าศาสตร์ศาสตร์นี่ก็คือจะมีต่อเต่ากับรอเรือการันนี่คือสองตัว นะคะเวทมนต์ คำว่าเวทมนต์ก็จะมีต่อเต่ารอเรือการัน นะคะต่อมาคำนี้ค่ะ คำที่มีตัวการัน มักเป็นคำที่ยืมมาจากต่างประเทศ ถ้าพยางค์ท้าย มีสระเสียงสั้น คำไทย มักจะตัดออก โดยใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตเครื่องหมายทัณฑฆาตก็คือตัวการัน นะคะกำกับแทนอย่างเช่นคำว่าลักษณะ เห็นไหมคะ ลักษณะเวลาอ่านจะอ่านว่าลักษณะเวลาเขียน ลักษณะจะต้องมีนอเนนการัน เห็นไหมคะนะคะอันนี้คือการแตกต่างของคำนะคะนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้ มาเลยค่ะ การันสามารถแบ่งเป็นสามประเภทได้ดังนี้นะคะต่อไปประเภทที่สามนะตัวการันเป็นพยัญชนะและสระ เรามาดูเลยค่ะเป็นทั้งพยัญชนะแล้วก็เป็นทั้งสระอ่ะนักเรียนดูคำว่าพันข้าวเห็นไหมคะพยัญชนะคือตัว ทอทงเห็นไหมคะสระคือสระอุนะคะอันนี้คือเป็นทั้งสองอย่างเลยอ่ะทั้งพยัญชนะและทั้งสระ นะคะ นักเรียนต้องคอยสังเกต ให้ดีๆว่าคำแต่ละคำมีตัวการันอยู่หรือไม่แล้วเป็นตัวการันประเภทไหนเพื่อจะได้อ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้อง นักเรียนต้องจำไว้เสมอว่าเมื่อมีตัวการันกำกับอยู่ข้างบนหรือตัวทัณฑฆาตเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่บนตัวใดตัวหนึ่งตัวนั้นจะไม่ออกเสียงนะคะอ่ะดูต่อเลยค่ะ อ่ะนะคะแล้วนะคะนะมิแอนก็ขอจบการนำเสนอคลิปที่สองเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ